นิทานสองภาษาสร้างเด็กดี มีความมั่นใจ ในวันที่โฟลกี้เกิด เสียงร้องอู้ ดังก้องไปทั่วป่า เขาเหมือนก้อนเมฆที่มีขาและพุงป่องๆ กอลูกพี่ลูกน้องของโฟลกี้พูด ขนของเขาเป็นสีเงินราวกับหมอกกอริลลาจ่าฝูงผู้เป็นพ่อของโฟลกี้นามว่าซิลเวอร์แบ็กพูด ชื่อของพ่อกอริลลานี้มาจากหลังสีเงินของตัวมันนั่นเอง เขาเหมือนหิมะบนเทือกเขาคาริซิมบิเลย แม่ของโฟลกี้พูดในขณะที่ลูบตัวของโฟลกี้ แต่เมื่อโฟลกี้เกิดมา ขนสีขาวของมันก็ไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับมันเลย แต่กลับสร้างปัญหาให้มันด้วยซ้ำ มันไม่สามารถพรางตัวหรือเล่นซ่อนหาได้ ทั้งโคลนและเศษใบไม้ติดตัวมันได้มากกว่าตัวอื่นๆ และเท่านั้นยังไม่พอ มันยังไม่สามารถออกไปข้างนอกท่ามกลางแสงอาทิตย์ได้ เพราะแสงแดดจะทำร้ายผิวอันขาวๆของมัน แสงแดดแผดเผาผิวของมันได้มากกว่าเพื่อน ดังนั้น มันจึงต้องรอจนพลบค่ำเพื่อที่จะออกไปข้างนอกได้ แต่เมื่อถึงตอนนั้น ทุกตัวก็หลับไหลอยู่ในรังกันหมด ด้วยเหตุนี้มันจึงถูกปล่อยให้อยู่ตัวคนเดียวเสมอ จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งมันเกิดเบื่อ และตัดสินใจที่จะออกไปค้นหาการผจญภัยและเพื่อนใหม่ มันเดินและเดินตลอดทั้งคืน และขอร้องให้สัตว์ทุกตัวที่มันพบตามทางเล่นกับมัน แต่ก็ไม่มีใครอยากเล่นด้วย พวกสัตว์ที่ตื่นแล้วบอกโฟลกี้ว่าอย่ามารบกวนพวกมัน ส่วนพวกสัตว์ที่หลับอยู่ก็กรนใส่มันแทนคำตอบ การยอมรับความแตกต่าง คือการเรียนรู้คุณค่าของสิ่งต่างๆ ที่ทำให้เราแตกต่างจากผู้อื่น ซึ่งเป็นความแตกต่างที่ทำให้เราแต่ละคนมีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัวและพิเศษ ถ้าทุกคนบนโลกเป็นเหมือนกันหมด มันจะไม่น่าเบื่อไปหน่อยหรือ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ คือการยอมรับตัวของเราเองและผู้อื่นอย่างที่เราเป็นจริง ๆ และเข้าใจตนเองและผู้อื่นด้วย